สบายสบายอจอยวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะ,ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคำถามนี้ไม่ดีเท่ากับศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด,ด้านการดูแลรูปร่างค่ะสว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีครับ พตอร์ค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าเอกไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะคำตอบง่ายๆครับเรารับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้านะครับเพราะนั้นวิธีการก็คือทาให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้นเราในงานวิจัยของเราทําง่ายๆอย่างนี้นะครับเรานําเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอดแล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุลใส่เข้าไปในครีม แล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกินนะครับประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงานเซลล์ก็จะกระชับนะครับเพราะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทําให้เราผอมเปียวได้ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานกับร่างกายเราเลยที่ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลง ต่อไปเรื่อยๆเราว่ารับภาระหน้าที่ลงแล้วน้ำหนักของเราก็จะลงด้วยด้านน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยใช่แล้วทีนี้พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อสถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา4สัปดาห์นะครับทาวันละ2ครั้งและนี่คือผลเฉลยที่ก็ออกมาในบรรดาจำนวนอาสาสมัคร40คนลดน้าส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะสองนิ้ว3นิ้ว เกืบเกืบสีนิ้วนะคะในทีนี้ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ในระยะคือใช้5ครั้งนวดวันละ1ชั่วโมงนะครับอันนี้ลดไป8นิ้วนะฮะในเวลาสิบสองวัน แล้วได้ข่าวว่ามีการนําหลักการที่มาประกวดกันด้วยเหรอคะประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากจำหน่ายผลิตภัณของเราเป็นหนึปี20เตียงเขาแข่งขันกันนะครับญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วแจกรางวัลนะฮะภายใน40นาทีครับลดไปไป8เซน ก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู้จาดจำหน่ายของเราทั่วโลกตอนนี้มาแค่8ประเทศจริงๆเรามีอยู่24ประเทศแล้วก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ภายในหนชเลิศไปนะคะที่หนึ่งประเทศไทยแน่นอนอันดับสามนะครับประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการนวดเราออกไปเอาตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิสภายในหนึ่งชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่รถไปเป็นเซนตนะครับที่เยอรมันครับ นี้ก็ไปมาทั่วเลยค่ะเยอรมันฮะภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่อิตาลีที่งานเปิดสัมมานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่คือผลสิยงที่เกิดขึ้นที่ผมอยากจะเรียนว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับที่เดิมสแกนก็พบว่าจากการตรวจเลือดก่อนและหลังก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสี่สัปดาห์ต่อเนื่องกันไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่า ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติของไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้รักาส่วกเิบได้อย่างปลอดภัยที่สุดแล้วผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างะคะผลการศึกษาอันนี้คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้้จริงๆนะครับจะเห็นว่าถ้าระยะยาวแีะมีออกมลกลายร่วมด้วยเนี่ยจะชัดเจนมากนะจะเป็นอีกคนหนึ่งจริงๆนะครับค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทามาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้สารสกัดจากธรรมชาตินะครับก็จาก ส้มแข็งซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอาเฉพาะสารที่สามารถระคาสกัดเอาผ่านไขมันนะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของบริเวณผิวหนังที่เราทาซึ่งดูไร้ชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะครเหมือนกับสมุนไพรไทยมีใบบัวบกแกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไทย แต่ววันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยณร่งมลพงสุภาพค่ะสวัสดีค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างโดดนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมนะก้นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะที่คุณจาก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็นคนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาขึ้น75กิโลจาก50เป็น75 แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่5้าโลเองที่เหลือ,อละคะคที่เหลือกอยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะนาะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25นี่ก็เป็น30เลยคเลยแล้วก้อยทำยังไงอะคะปกติกก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออยากทอดน้องแต่นี่คือผอมมากแต่ว่าตอนี้ค่ะก็นี่รูปนี่เลยอนนะคะเทียบกับตัวจริงะนียวนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่ละคะมาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบเออมีการประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบบว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3นิ้ว โอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่าโอ้ด้ผลจริงๆค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลยโอ้แล้านี่ค่ะ่าจะเห็นผลสำหรับตัวเองก็ก็ประมาณเนี้ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่าใส่การนวดด้วยใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก้อยใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเหนอหนแล้วคือแบบเราทับ เราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทําภารกิจอย่างอื่นได้เลยอ,อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะม,มันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้นและเอวเราเนี่ยนะคะจะ ส0เนี่ยก็เลย25่้เลยคือวิธีการใช้ก็ง่ายๆเหมือนทาครีมปกติใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกเออเนี่ยจะไปงานเอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก้ก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะใช่เพราะว่าสองสามวันนะคะก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยคะแบบว่าขึ้นปวดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าไปงกอะไรอย่างเงี้ยใช้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยกับสามนิ้ว